สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูพินในกิจกรรมเสริมประสบการณ์กันค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูพินจะพาเด็กๆมาเรียนในหน่วยที่เก้า อาชีพน่ารู้ พร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมเรียนกันแล้ว เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ สำหรับอาชีพแรกนะคะ ที่คุณครูพินจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ นั่นก็คือ อาชีพชาวนานั่นเองค่ะ อาชีพชาวนานะคะ เป็นอาชีพที่ต้องใช้ความอดทนอย่างสูงเลย เพราะว่าอาชีพชาวนาต้องทำงานตากแดดตากลมนะคะ ต้องใช้ความอดทนมากๆเลยค่ะ อาชีพชาวนาคืออาชีพปลูกข้าวนะคะข้าวเห็นไหมคะ เวลาที่เด็กๆรับประทานข้าวเห็นไหมคะ มาจากชาวนาเหล่านี้นั่นเองค่ะ และสำหรับสถานที่ทำงานและเครื่องมือในการทำงานของอาชีพชาวนานะคะ เหมือนที่ครูพินได้บอกไปเลย อาชีพชาวนาทำงานตากแดดตากลม สถานที่ทำงานก็คือ ทุ่งนา นั่นเองค่ะเด็กๆ และอุปกรณ์ในการทำนาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคียวเกี่ยวข้าวนะคะ หรือว่ารถไถนาต่างๆ สมัยก่อนเรายังมีการใช้ควายในการไถนาด้วยค่ะเด็กๆ ค่ะ สำหรับอาชีพนี้นะคะเด็กๆ เห็นชุดแบบนี้แล้ว เด็กๆรู้ไหมคะ อาชีพอะไรคะ อาชีพคุณครูนั่นเองค่ะ เป็นอาชีพเดียวกันกับอาชีพที่คุณครูพินกำลังทำ ก็คือการสอนหนังสือให้กับเด็กๆนั่นเองค่ะ คุณครูจะทำงานที่โรงเรียนนะคะเด็กๆ อาชีพคุณครูเป็นอาชีพที่สำคัญ เพราะว่าเป็นอาชีพที่ให้การศึกษา ให้ความรู้ สอนให้เด็กๆเป็นคนดี เป็นคนเก่ง และมีอนาคตที่ดี อาชีพนี้เป็นอาชีพที่เสียสละนะคะ เพราะว่าทุกๆวันคุณครูจะทุ่มเทให้กับการสอน ดูแลเอาใจใส่เด็กๆเป็นอย่างดีทุกคนเลยค่ะ ดังนั้นคนไหนที่มีคุณครูอย่าลืม กตัญญูกตเวทีด้วยนะคะ สำหรับสถานที่ในการทำงานของคุณครูนะคะ ก็คือโรงเรียนนั่นเองค่ะ และเครื่องมือในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนนะคะ หรือว่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆ ล้วนแล้วเป็นเครื่องมือในการใช้สอนให้กับเด็กๆค่ะ ค่ะ และสำหรับอาชีพนี้นะคะเด็กๆ ก็คืออาชีพคุณหมอนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอผู้ชาย คุณหมอผู้หญิงนะคะ ยังมีการแยกประเภทของคุณหมอด้วยนะคะ อย่างเช่น คุณหมอฟันนะคะ หรือว่าคุณหมอตรวจรักษาทั่วไปนั่นเองค่ะ คุณหมอจะทำหน้าที่การรักษาพยาบาลให้กับผู้ป่วยหรือคนไข้ เหมือนเวลาที่เด็กๆไม่สบายตัวร้อน เด็กๆไปโรงพยาบาล ก็จะเจอกับคุณหมอนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ และเราก็ยังมีอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่ให้การดูแลผู้ป่วยหรือคนไข้นั่นเองค่ะ อาชีพนั้นก็คืออาชีพพยาบาลนั่นเองค่ะ พยาบาลจะทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยช่วยคุณหมอ ไม่ว่าจะเป็นการดูแล ต่างๆในโรงพยาบาลแม้กระทั่งเวลาต้องฉีดยา คุณพยาบาลก็สามารถช่วยคุณหมอได้ค่ะ เรามารู้จักกับสถานที่ทำงานของคุณหมอและก็คุณพยาบาลกันนะคะ สถานที่ทำงานของคุณหมอและพยาบาลก็คือโรงพยาบาลนั่นเองค่ะเด็กๆ และเครื่องมือในการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังหรือหูทิพย์ หรือเข็มฉีดยา เครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ต่างๆนะคะ ล้วนแล้วเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการรักษาผู้ป่วยหรือคนไข้นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามารู้จักกับอาชีพตำรวจ อาชีพตำรวจนะคะ เป็นอาชีพที่รักษาความปลอดภัยของประชาชน ตำรวจจะทำหน้าที่จับโจรผู้ร้าย คนที่ทำผิดกฎหมายหรือทำไม่ดีนะคะ และนอกจากนั้นยังคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนไม่ว่าจะเป็นตำรวจจราจร หรือว่าตำรวจอาชญากรรมนะคะ ที่คอยจับโจรผู้ร้ายค่ะ เรามารู้จักกันกับสถานที่ทำงานของคุณตำรวจและเครื่องมือในการทำงานกันค่ะเด็กๆ สถานที่ทำงานของคุณตำรวจก็คือ สถานีตำรวจนั่นเองค่ะเด็กๆ และเครื่องมืออุปกรณ์ในการทำงานของคุณตำรวจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปืน หรือว่ากุญแจมือไว้สำหรับจับโจรผู้ร้ายนั่นเองค่ะ เรามารู้จักกับอีกอาชีพหนึ่งที่รักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนเช่นกันนะคะ ก็คืออาชีพทหาร พี่พี่ทหารอดทนนั่นเองค่ะ อาชีพทหารนะคะ เป็นอาชีพที่ช่วยดูแลความปลอดภัยของประชาชนเช่นกันค่ะ แต่พี่ๆทหารนะคะยังช่วยเหลือประชาชนอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเวลาประชาชนเดือดร้อน น้ำท่วม ต่างๆนะคะ พี่ๆทหารก็จะเข้าไปช่วยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะ และหน้าที่หลักของพี่ๆทหารก็คือช่วยรักษาป้องกันประเทศชาติให้สงบสุขนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามารู้จักสถานที่ทำงานและเครื่องมือในการทำงานของพี่ๆทหารกันดีกว่าค่ะ สถานที่ทำงานของพี่ๆทหารก็คือค่ายทหารนั่นเองค่ะ และเครื่องมือในการทำงานนะคะ ก็ยังมีทั้งปืนเหมือนพี่ตำรวจเลย มีปืนไม่ว่าจะเป็นรถถังนะคะที่เป็นไว้สำหรับป้องกันประเทศชาตินะคะ ไว้สู้รบนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามารู้จักกับอาชีพที่ให้ความบันเทิง กันค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะ คืออาชีพอะไร อาชีพนี้มีชื่อว่า อาชีพนักร้องนั่นเองค่ะ อาชีพนักร้องจะทำหน้าที่ร้องเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงต่างๆ ให้กับประชาชนหรือผู้ชมผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ อาชีพนักร้องเป็นอาชีพให้ความบันเทิง เด็กๆชอบร้องเพลงกันไหมคะ ใครที่ชอบร้องเพลงนะ ฝึกร้องเพลงไว้เยอะๆ โตขึ้นจะได้เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็ได้นะคะ อาชีพที่ให้ความบันเทิงอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ร้องเพลงแต่เป็นอาชีพนักเต้นนั่นเองค่ะ อาชีพนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบเต้นชอบแดนซ์นะคะ เหมาะกับอาชีพนี้เลย เป็นอาชีพที่ให้ความบันเทิงเช่นกันกับนักร้องค่ะ แต่เป็นการเต้นไม่ว่าจะเป็นการเต้นแดนซ์เพลงต่างๆ หรือเพลงช้าเพลงเร็วนะคะ อาชีพนี้ก็ยังสร้างเงินให้กับผู้ที่ทำอาชีพนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูสอนเต้น อาชีพนี้ก็สามารถไปเป็นคุณครูได้นะคะ เรามารู้จักกับสถานที่ทำงาน และเครื่องมือในการทำงานของนักร้องและก็นักเต้นกันค่ะเด็กๆ สถานที่ทำงานคล้ายๆกันเลยนะคะ สถานที่ทำงานหลักก็คือบนเวทีนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวทีคอนเสิร์ต เวทีการแสดงต่างๆ ก็จะมีทั้งนักร้องนักเต้นนะคะที่ควบคู่กันไป นอกจากนั้นนักร้องนักเต้นก็ไม่ใช่แสดงแค่บนเวทีนะคะ เด็กๆเคยดู YouTube ไหมคะ ใน YouTube ก็ยังมีการแสดงแบบนี้เช่นกัน และส่วนเครื่องมือในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีต่างๆ ก็ยังมีไมโครโฟนนะคะ ที่ใช้สำหรับให้กับอาชีพนักร้องได้ร้องเพลงนั่นเองค่ะ ส่วนอาชีพนักเต้นก็จะเป็นเครื่องแต่งกายนะคะ ไว้สำหรับในการเต้นเป็นทีมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับอาชีพน่ารู้ที่คุณครูพินนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน โตขึ้นเด็กๆอยากทำอาชีพอะไรนะ ถ้าเด็กๆอยากทำอาชีพที่ดีหรืออาชีพที่เด็กๆอยากเป็นเด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ ให้เด็กๆลองทายสิคะ ภาพที่เด็กๆเห็นทั้งสามภาพ ใครที่ช่วยรักษาฟันและดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงคะ เวลาเราเจ็บป่วย แรปไหน ใครบ้างนะ ให้เด็กๆลองคิดตามสิคะ ไหนจิ้มเลย ไหนลองชี้สิคะ อาชีพไหนที่ช่วยรักษาฟันและก็ดูแลผู้ป่วยคะ อาชีพไหนนะ เฉลยกันเลยนะคะ อาชีพที่ช่วยรักษาฟันและดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรง เวลาเราเจ็บป่วย ก็คืออาชีพ คุณหมอฟัน และก็พยาบาลนั่นเองค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ มีคนไหนที่ตอบถูกกันบ้างคะ เก่งมากๆเลย เด็กๆเก่งแบบนี้เรามาทำการบ้านกันดีกว่าค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูพินจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบสี่ และหน้าที่ สิบห้า ในเล่มบูรณาการสี่สาระที่ควรรู้ เล่มสีเหลืองนะคะเด็กๆ อย่าลืมทำการบ้าน แล้วก็ส่งภาพมาให้คุณครูได้ชมกันนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป ขอบคุณค่ะ